เรื่องหนึ่งที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันต่อในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของความคืบหน้า ความเคลื่อนไหว การคัดค้านการแต่งตั้ง ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศนครศรีธรรมราชนะครับที่ บรรดาศิษย์เก่าสมาคมศิษย์เก่าชมรมครูและผู้ปกครอง ชมรมศิษย์เก่าทั่วประเทศนะครับลุกฮือกันขึ้นมา คัดค้านต่อต้านนะครับ กระบวนการ คัดเลือก ผู้อำนวยการคนใหม่ของโรงเรียนเบญจมราชูทิศนครศรีธรรมราชนะครับโดย เครือข่ายต่างๆมองว่ามีการล็อกสเปค ให้คนของตัวเอง ขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการนะครับเรื่องนี้นะครับความคืบหน้าเป็นอย่างไรเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผม คุยกับพี่สมชายมาลาการนะครับเป็นแกนนำเครือข่ายที่ออกมาคัดค้านเนี่ย วันนี้อยากให้ คุณสมชายมาลาการเนี่ยนะครับสรุปความคืบหน้าในรอบหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาให้ท่านผู้ฟังได้ ติดตามรับรู้เรื่องราวของโรงเรียนเบญจมราชูทิศนครศรีธรรมราชด้วยนะครับ พี่สมชายมาลาการครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับความ มาของเครือข่ายที่ออกมาคัดค้านเป็นอย่างไรสรุปให้ฟังหน่อยครับพี่
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เรื่องราวของการแต่งตั้งผู้บริหารโรงเรียนเบญจมราชูทิศที่ สังคมรับรู้รับทราบกันว่ามีการล็อกสเปคนะครับล็อกสเปคอย่างไรที่ผมบอกแล้ววันก่อนที่ผม วิเคราะห์นะครับวิเคราะห์เรื่องวิธีการล็อกสเปคก็เกิด มาจากกรรมการสถานศึกษานะครับ แล้วก็ส่งต่อไปยังอนุกรรมการ การคัดเลือกซึ่งมีผู้ในการสปทเนี่ยห้าคนและมีศึกษาหนึ่งคนเป็นหกท่าน จะต้องลงคะแนน ซึ่งผมได้อธิบายคร่าวๆเมื่อวันก่อนว่าการเลือกสรรผู้บริหารเนี่ยกระทรวงศึกษาท่านได้กำหนดเพื่อ ไม่ให้เกิดช่องว่างในการวิ่งเต้นนะครับก็เลยกำหนดคะแนนที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ คือคะแนนที่ไม่สามารถใช้ดุลพินิจได้ ซึ่งเราก็จะได้ผู้บริหารที่มีความอาวุโสมีประสบการณ์ นะครับแต่สุดท้ายแล้วที่ผมวิเคราะห์ไว้ว่ามันมีอยู่สามข้อ ที่ กรรมการ คัดเลือก จะสามารถบิดคะแนนได้แล้วก็เกิดขึ้นจริงๆในครั้งนี้ครับ
ครับ
ครับผมเกิดขึ้นจริงๆคือคนที่เขาต้องการกรรมการสาขาชี้เป้าไว้ว่าบุคคลคนนี้แหละจะได้แต่พอไปดูคะแนนวิทยาศาสตร์ซึ่ง เขามีอินไซต์ข้อมูลออกมาว่า พอคนนี้อยู่อันดับสาม แพ้อันดับหนึ่งอยู่สองคะแนนนะครับแต่พอสุดท้ายแล้วมาเจอคะแนนที่ใช้ดุลพินิจนะครับในข้อ หนึ่งจุดสาม นะครับในข้อ หนึ่งจุดสาม แล้วก็ข้อสี่ข้อห้า อ่าพอคนนี้ที่เขาล็อกสเปคไว้นะครับกลับมานำข้อละประมาณหนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนน พอบรรทัดสุดท้ายเต็มคะแนนเต็มร้อยเนี่ยพอคนที่ได้ที่สามก็ขึ้นมาเป็นที่หนึ่ง นะครับแล้วก็ผ่านอนุกรรมการชุดที่สองนะครับ ซึ่งมีรองศาสตราจารย์ดรวิมลเนี่ยเป็นประธานก็ ชุดนี้ก็พาส่งต่อไปยังกสจชุดใหญ่ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานโดยตำแหน่ง นะครับ แล้วเรื่องราวก็ ยังโชคดีที่ท่านได้รับฟังข้อคิดเห็นข้อร้องเรียนจากคณะ ศิษย์เก่าจากชมรมต่างๆ ท่านก็เลยตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยท่านตั้งสองชุด ชุดที่หนึ่งเนี่ย ไปดูคะแนน ของคณะกรรมการที่ให้มาทั้งหมด ชุดที่สอง ก็ให้มาฟังเรื่องร้องเรียน จากองค์กรจากชมรมของเครือข่ายเบญจมะนะครับซึ่งจะ ไปพบคณะกรรมการในวันที่ ยี่สิบสาม ครับผมความคืบหน้าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนนี้อยู่ครับ
ครับ สรุปณวันนี้เนี่ยพอจะสรุปได้ไหมครับว่าทำไมต้องมีการล็อกสเปคผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมาราชูทิศมีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือจึงต้องล็อกเอาคนของตัวเองมาหรือว่ามีการ มีสัญญาอะไรกันอยู่ในการที่จะผลักดันใครขึ้นมาเป็นผอ.คนต่อไปเนี่ยทำไมต้องล็อกสเปคครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคำถามนี้ผมจะพูดอยู่บ่อยและครั้งที่แล้วก็ให้ความคิดเห็นไปวิเคราะห์ไปให้ดู อ่าคร่าวๆนะครับเราดูบริบทโรงเรียนในแต่ละ จังหวัดนะครับคุณวิชาญครับและก็ท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชโรงเรียนที่สังกัดสพทนะครับ ตัวเลขโรงเรียนมีทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบสองโรงเรียน มันมีโรงเรียนที่สังกัดเป็นมัธยมอยู่เจ็ดสิบเอ็ดโรงเรียนเพราะฉะนั้นอีกหกร้อยแปดสิบเอ็ดโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่ระดับประถมศึกษาซึ่งแน่นอนมันต้องมีผู้บริหารเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบสองโรงเรียน เจ็ดร้อยห้าสิบสองผอ.และเฉพาะในเที่ยวนี้ในครั้งนี้นะครับ อ่าเฉพาะมัธยมเนี่ยมีผอ.ที่จะเกษียณอยู่ยี่สิบโรงเรียนแน่นอนมันต้องมีการขยับเพื่อไปรับตำแหน่งที่ อ่าสูงขึ้นสูงขึ้นโรงเรียนเนี่ยเขาแบ่งเกรดออกเป็นโรงเรียนเล็กโรงเรียนขนาดกลางโรงเรียนขนาดใหญ่โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ซึ่งใช้ จำนวนตัวเลขนักเรียนเป็นตัวแบ่งขนาดโรงเรียนนะครับอ่าเพราะฉะนั้น คนที่อยู่ในตำแหน่ง นะครับที่ผมบอกว่าวงการการศึกษาเนี่ยเขาพยายามจะกลั่นกรองคัดกรองคัดสรร คนที่จะไปเป็นผู้บริหารโรงเรียนจะต้องมีคุณธรรมจริยธรรมนำหน้า คือเป็นคนดีเอาเอาเป็นคนดีก่อนนะครับและคนดีคนดีเนี่ยพอคนพอคิดดีเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องทำดีตั้งใจทำงาน ทีนี้ผู้บริหารหลายคนที่กลไกในการวิ่งเต้นวิ่งนะครับล็อบบี้เพราะอะไรเพราะผลประโยชน์ ที่มันจะเกิดที่โรงเรียนบางคนพออยู่หลายปี ก็หวั่นไหวว่าคนที่จะมาต่อจะมารื้อกิจกรรมโครงการต่างๆซึ่งมันล่อแหลมกับการใช้งบประมาณของแผ่นดินนะครับที่ผมบอกว่าไม่ว่าการจัดซื้อจัดจ้าง ไม่ว่าค่าหนังสือไม่ว่างบรายหัวหรือเรียกเก็บเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นโรงเรียนใหญ่ๆถ้าคุณวิชาญหรือถ้าท่านผู้ชมจะรู้ใครที่มีลูกมีหลาน โรงเรียนใหญ่ๆระดับประจำจังหวัดเปิดโครงการ อี พี เปิดโครงการโครงการพิเศษขึ้นมา แล้วก็จะมีการเรียกเพิ่ม เรียกจากผู้ปกครองนะครับปีหนึ่งบางโรงเรียนก็เรียกสองครั้งครั้งหนึ่งก็พันกว่าบาท บวกงบรายหัวแล้วเนี่ยเฉพาะเป็นเม็ดเงินก็ปีหนึ่งเป็นสิบกว่าล้าน ถามว่าสิบกว่าล้านเนี่ยถ้าคนนั่งอยู่หลายปีเพราะผู้บริหารที่ คิดไม่ซื่อคิดที่ฉ้อฉลนะครับ ส่วนนี้แหละที่จะมีการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นในวงราชการซึ่งเป็นเรื่อง ที่ อ่าเป็นเรื่องที่หายนะของการศึกษาไทยเราปฏิรูปการศึกษามา ยี่สิบสอง ปีถึงวันนี้นะครับ เราล้มเหลวไม่เป็นท่านะครับในเรื่องการพัฒนาศักยภาพเด็กนะครับ แล้วก็มีการวิ่งเต้นนะครับในนครศรีธรรมราชเที่ยวนี้เนี่ยผมได้รับข่าวว่ามีการล็อบบี้กันอย่างหนักในการที่ผู้บริหารแต่ละท่านที่จะไปอยู่โรงเรียนที่มีปริมาณเด็กเยอะๆนะครับนี่แหละครับคือผลประโยชน์ตรงนี้แหละที่ทำให้จะต้องมีการล็อบบี้เอาคนตัวเองมาต่อ
ครับ
ไว้เพื่อปกปิดเพื่อซ่อนเร้นในสิ่งที่ผ่านมาครับผม
ครับเครือข่ายศิษย์เก่า อยากเห็นผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมะ เป็นคนอย่างไร มาจากกระบวนการคัดสรรอย่างไร ทำไมจึง อยากได้กระบวนการที่โปร่งใส มาบริหารโรงเรียนเบญจมราชูทิศ ในใจเขาเรียกว่าพลังของศิษย์เก่าเนี่ย คิดเห็นร่วมกันอย่างไรครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคือเรื่องนี้ผมบอกว่า ผมอยากให้ทุกองค์กรนะครับศิษย์เก่าทั้งหมดเนี่ยออกมาขับเคลื่อนออกมาตรวจสอบ ในการแต่งตั้งผู้บริหารโรงเรียนของ ที่ตัวเองเคยร่ำเรียนมานะครับ เพราะว่าถามว่าทำไมเราต้องอยากได้ผู้บริหารที่ดีมีคุณภาพ นะครับคำว่าที่ดีนี้หมายถึงต้องเป็นคนดีมาก่อนนำหน้าคนเก่งถามว่าคนเก่ง คนเก่งที่เขาสรรเสริญมาบางทีระบบนี้แหละระบบที่ทำลายระบบคุณธรรมนะครับอ้างว่ามีความรู้ความสามารถนะครับอาวุโสน้อยกว่าจริงแต่มันอันตรายมันเกิดช่องว่างที่ทำให้คนอื่นทุจริต ใช้วิ่งเส้นวิ่งพวกนะครับซึ่งทุกปีผมกล้าการันตีและกล้าพูดได้เลยว่ามีลักษณะแบบนี้ทุกครั้งแต่บังเอิญครั้งนี้ ในโลกโซเชียลปัจจุบันข้อมูลข่าวสารทำให้ศิษย์เก่าได้รับรู้รับทราบ ว่าคนที่จะมามีการล็อกสเปค จาก จาก ผู้มีอำนาจอยู่ส่วนหนึ่งนะไม่อยากลง detail นะครับผู้มีอำนาจและทีนี้เราถามว่าในนามของศิษย์เก่าเบญจมะเนี่ยถ้าใครได้มาสัมผัสถ้าคนเป็นศิษย์เก่าหรือคนที่เคยรับรู้เนี่ยโรงเรียนเบญจมะยืนมาได้ทุกวันนี้ผมบอกเลยว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ย สมาคมศิษย์เก่าชมรมต่างๆแล้วแต่ละรุ่น อ่าเป็นภูมิภาคแล้วก็แต่ละรุ่นที่เข้าไปส่งเสริม กิจกรรมให้เบญจมะเนี่ย มีศักยภาพที่ดีมากๆนะครับบางครั้งผู้บริหารไม่จำเป็นต้องเก่งขอให้เป็นคนดี องค์คาพยพที่จะช่วยกันขับเคลื่อนนะครับผมในสิบรอบสิบปีที่ผ่านมาผมว่า ศิษย์เก่าแต่ละรุ่นไม่ว่าในนามของสมาคมไม่ว่าในนามของชมรมเบญจมะภาคกลางเบญจมะภาคตะวันออกเบญจมะที่อันดามันและเบญจมะที่สุราษฎร์ธานีและก็แต่ละรุ่นอีกไม่ต่ำกว่าห้าสิบรุ่นที่เราเลี้ยงรุ่นกัน เงินส่วนหนึ่งที่เราเข้าไปสนับสนุน รอบสิบปีที่ผ่านมาผมว่าร่วมร่วมยี่สิบล้าน ไม่ใช่ตัวเลขที่เพ้อเจ้อนะครับนี่แหละครับทำไมเราถึงเข้าไปตรวจสอบเข้าไปเข้มงวดเพราะเราอยากได้คนดีนะครับคนดีที่มีคุณธรรมนะครับคนเก่ง มันอันตรายถ้าท่านมาแบบวิธีฉ้อฉลแบบนี้มีการล็อกสเปคมีการวางเครือข่ายกัน เป็นกระบวนการนะครับเพราะฉะนั้นศิษย์เก่าเบญจมะเรา ต้องเข้าไปตรวจสอบนะครับวันนี้เราอาจจะไม่สามารถแก้ระบบทั้งประเทศได้แต่ผมเชื่อว่าโมเดลของเบญจมราชูทิศที่นครศรีธรรมราช จะเป็นไฟเล็กๆที่จุดประกายให้กับโรงเรียนอื่นได้เอาเป็นตัวอย่างในสิ่งที่ดีๆในสิ่งการตรวจสอบนะครับก็ สรุปว่าเราเนี่ยอยากได้คนดี นะครับที่มีคุณธรรมมากกว่าที่ท่านเก่งแล้วใช้เส้นสายมาแบบนี้มันอันตรายในการบริหารราชการทุกกระทรวงทบวงกรมยิ่งกระทรวงศึกษาธิการ เราเน้น การทำให้เด็กเป็นคนดีเป็นคนที่มีศักยภาพเราก็ฝากความหวังไว้กับเยาวชนว่า เรา นี่แหละเยาวชนที่จะไปพัฒนาประเทศชาติถ้าเยาวชนออกจากเบ้าหลอมที่บูดบูดเบี้ยวผมเชื่อว่า โอกาสสังคมในสู่หายนะมันมีสูงเพราะฉะนั้น เราต้องการคนดีมีคุณธรรมครับผม
ครับขอบพระคุณนะครับ พี่สมชาย มาลาการนะครับถ้าอย่างไรเราจะติดตามความคืบหน้าแล้วนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นกรณีศึกษาต่อไปขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ฟังครับ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็เป็นกรณีศึกษาอย่างที่ คุณสมชายมาลาการนะครับเล่าให้ฟังศิษย์เก่าเบญจมราชูทิศนครศรีธรรมราชนะครับลุกฮือกันขึ้นมาเยอะทีเดียว ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยก็เป็นศิษย์เก่าเบญจมราชูทิศนครศรีธรรมราชรองผู้ว่าก็ศิษย์เก่าเพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้พอมันแดงขึ้นมาพอมันอื้อฉาวขึ้นมาเนี่ยก็มีการตรวจสอบกันอย่างเข้มข้นนะครับถึงกระบวนการการคัดเลือก ผู้อำนวยการคนใหม่ของโรงเรียนเบญจมราชูทิศเพราะนั้นเนี่ยผลจะออกมาเป็นอย่างไร จะ ต่อต้านจะคัดค้านกันได้ผลหรือไม่นะครับเป็นอย่างไรแล้วใคร จะได้รับการแต่งตั้งมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศโรงเรียนชื่อดังของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย เดี๋ยวผมจะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันต่อๆไปนะครับ